ນີ້ຄືເຫດການຜີຫຼອກ อ้ายจัวหมิง ในวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นมื้อออกพันษามื้อวานนี้ทุกคน จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนจะเป็นเหตุการณ์แบบใดนั้น มาฟังจากปากของอ้ายจัวเพิ่นเอง ขออนุญาตคั่นรายการก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่จะไปชมเหตุการณ์ผีหลอกอ้ายจัว เออ พอดีเรามีโครงการเปิดใหม่อยู่บ้านหัวเสียงนี่นะ เออ บ้านหัวเสียง <laughs> ติดบ้านเลย ติดทางใหญ่เลยนี่เนาะ เปิดใหม่ๆหมาดๆนี่ เปิดให้จับให้จอง สิบ ล้านกีบพี่น้อง เออ สามแสนห้าสิบพันกีบต่อตาเมตรนี่นะ เออ พี่น้องเพิ่นมาจับมาจองแล้ว สองสาม ตอน เออ นี่นี่ๆติดโครงการเก่านี่นะ ติดบ้านเลยล่ะ ติดทางใหญ่เลยแหละ บ่ฮอด ห้าสิบ เมตรซ้ำ พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อ อ่า โครงการใหม่ของ อ่า บริษัทก้าวหน้ามาทราบเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตคั่นรายการมาเบิ่งนำกันได้ เออ อ่า ขอขอบใจ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมได้จั่งใดว่าคิดตัวกันอีก ขึ้นรถไปแล้วมันพาโตนแล่นข้ามกำแพงไปแล้วลงหนองไปนี่แหละว่าสิไปลี้เขาอยู่น้ำแล้วแม่นโตจะแม่นผมยาวๆโตดำๆแล้วคือคนถือผานะว่าแม่นถือผาคือคนเป็นโปลิโอนี่นะแต่ว่าโตดำเมือกเมือกเมือกคือขี้กระเดือนนั่นแหละ
โอ้ โอ้ โอ้
ปั๊มกันอยู่ในน้ำแล้วก็ฮู้เมื่อในความฝันแล้วโอ้กูฝันแล้วนี่ฮะจกปืนออกมาแล้วเกาะจังได๋ก็บ่แตกกูฝันแล้วเนี่ยแต่กูสิลุกนะนี่ในลุกเปิดออก
ลุก ลุกบ่ได้
เออลุกบ่ได้คือกูฝันแล้วเนี่ยแต่ฮู้ว่าในความฝันนั้นมันตัวเองฝัน
เออ เออ
ก็อึกอักอึกอักมาเออขึ้นโอ้กูฝันแท้ๆครูบาโจ้ก็ย่างมาก็ตะกรุดอันนี้ให้
เออ
แต่ก็บ่ฮู้ดอกแต่ก็ใครแน่ละนึงที่จริงมันก็เป็นความฝันแต่ว่าในความฝันนั้นเราจื้อได้ทุกอันทุกตอนนั่นนะ
เออ ก็เคยเป็นนะ
แล้วก็
เคยฝันได้แบบนี้นะ
เคยฝัน
เออ
ฝันอันหนึ่งฝันเราคิดหลายฝันอันหนึ่งว่าในช่วงที่ขวัญเราอ่อน
แม่น
ธรรมดาจัวนี่เป็นคนขวัญอ่อนช่วงมันสิบสี่ สิบห้าค่ำอยู่แล้ว
อา
บวกกับบรรยากาศมันได้แน่
เออ
<laughs> มาเมื่อคืนนี่ครับครูบาใช้ไปเก็บดอกไม้เทศอยู่หั่นไปส่องเบิ่งไก่
เออ
ยันแม่นแมวกัดบ่จักบัดมันปัดคือหั้นนะเนาะกัดมันบ่กินมันบ่ดึงแต่ไส้ออกมาบัดนี้
เออ เออแฮ่งคิด แฮ่งคิดไปใหญ่อีก แฮ่งคิดเพิ่มเข้าไปอีก
แฮ่งคิดอีกแต่ก็คิดว่าเออต้องแม่นแมวแล้วอันนี้ก็กับครูบาโจก็จกมาจกไปหยังเนาะไปฝังอยู่หั่นอยู่หม้องต้นบักหุ่งหั่น
เออ แล้วสรุปว่าไก่หั้นมันแมง แมงอิหยังกิน
ยังบ่รู้โตเด้
ยังบ่รู้สาเหตุ เออ
<laughs> แต่ก็บอกว่าเออคือสิแม่นแมวแต่ว่าไก่ตัวใหญ่หลายโตไก่ส่ำไก่แม่ฟักพู้นแหละ
เออ
มันดึงแต่ไส้ออกมาตอนแลงนั้นไปกวดเบิ่งแล้วแต่ก็น่าจะแม่นแมวแหละเราบ่อยากให้คาดคิดไปหลายอันหลายแนวแล้วอยู่หลังวัดนี่มันเป็นหนองใหญ่หนองตะเก้าตะแก่พี่น้องลูกหลานแถวนี้ก็อย่าไปใกล้หั้นแหละ
เออ เออ
อืมบอกเขาไว้ <laughs> อันนี้ก็กันไว้ดีกว่าแก้เด็กน้อยมันจักหน่อยมันร้อนมันขี้ดื้อส่ำนี้คือลูกหลานมาเล่นวัดเนี่ยบอกบ่ให้ไปใกล้มันมันเคยมีเด็กน้อยตกน้ำตกหยังหนองสระใหญ่นี่ก็มีเด้แต่นี่มันมีในความฝันเราเออใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออ แม่นๆ แม่น เออ ใช้วิจารณญาณในการ
<laughs> เออนะ
เนาะ
เออมันบ่
เออเชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่
เชื่อแน่เชื่อแน่ผู้บ่ถูกก็บ่เชื่อแต่ผู้ถูกก็
<laughs> เออ
อืมเออเชื่อ
โอเค โอเค
เออ